สวัสดีค่ะคลิปนี้จะพาชมในตัวบ้านนะคะเนื้อที่ สี่สิบแปด ตารางวาตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้เราทำให้เป็นโรงรถจอดได้ประมาณ สามคันเลยนะกว้างๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาชมด้านในกันนะคะ ด้านในห้องโถงจะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะกว้างไหมเป็นกว้างและโอ่โถงทำให้บ้านเนี่ยดูเย็นมากๆเลยนะคะ ไปดูด้านในกันค่ะ ด้านบนนะคะเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูนะคะ
ไปดูสำหรับห้องนอนแรกนะครับ เป็นห้องนอนหลักนะครับผม อันนี้จะมีระเบียงด้านหน้าด้วยนะ ห้องนอนกว้างนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับผมก็อันนี้ห้องน้ำในตัวนะครับ ดูสุขภาพแล้วก็ชักโครก อ่า แล้วก็โซน shower นะครับ เราก็ไปดูห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนที่สองนะครับ ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน เราไปดูข้างล่างต่อเลยครับห้องนอนที่สาม
เป็นไงคะด้านบนสวยไหมคะยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะคะเรามีด้านล่างให้ชมอีกหนึ่งห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำนะคะ มาดูเลยค่ะ ห้องนอนด้านล่างจะประมาณนี้เลยนะคะ กว้างขวางเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ อีกหนึ่งห้องน้ำด้านล่างนี่สวยมากๆเลย ด้านบนทำให้ดูสบายตานะคะแต่ด้านล่างทำให้ดูสวยเก๋นะคะเพื่อที่เผื่อใครไปใครมาก็จะดูบ้านเราเนี่ยเก๋มากๆเลยนะคะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ จะบอกว่าสองห้องนอนสองห้องน้ำมันใหญ่แล้วใช่ไหมคะในเนื้อที่ สี่สิบแปด ตารางวาตรงนี้นะคะเรายังทำครัวไว้ให้ด้านนอกแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาแม่บ้านทำครัวก็กลิ่นอาหารก็ไม่เข้าในบ้านด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเดินด้านข้างบ้านได้เลยนะคะ แต่ใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่สะใจนะคะ ก็มาชมบ้านนี้ได้เลยนะคะ เราขอเปิดบ้านให้ชมค่ะ